นิทานเรื่องหมาป่ากับลูกแกะ
วันหนึ่ง ลูกแกะน้อยกำลังเดินเล่นอย่างเพลิดเพลิน มันเดินไปเรื่อยๆ จนเดินมาถึงลำธารแห่งหนึ่ง
ลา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 แหมวันนี้อากาศดีจังเลย แอบหนีแม่มาเดินเล่น ป่านนี้แม่คงตามหาแกะน้อยใหญ่แล้วล่ะ เดี๋ยวค่อยกลับบ้านเย็นๆก็แล้วกันนะ เอ๊ะแต่ตอนนี้หิวน้ำจังเลย หาน้ำกินก่อนดีกว่า
ขณะที่เจ้าแกะน้อยกำลังก้มกินน้ำอยู่นั้น บังเอิญมีหมาป่าตัวหนึ่งเดินเข้ามาเจอพอดี เจ้าหมาป่านิสัยไม่ดี และมันกำลังหิวมากซะด้วยล่ะสิ พอมันเห็นลูกแกะตัวเล็กๆเข้า ก็อยากจับลูกแกะกินเป็นอาหาร มันจึงคิดอุบาย นี่เจ้าแกะน้อย เจ้ามีความผิดมากรู้ตัวหรือเปล่า
คุณหมาป่า ข้าผิดเรื่องอะไรเหรอ ข้ากินน้ำอยู่ดีๆ ข้ายังไม่ได้ทำอะไรท่านเลยนะ
ก็เจ้ากินน้ำอยู่ และข้าก็กินน้ำอยู่ตรงนี้ เจ้าทำให้น้ำในลำธารขุ่นข้นไปหมด ข้าดื่มเข้าไปไม่ได้ ดังนั้นเจ้าต้องถูกลงโทษ
แต่ว่าคุณหมาป่าดูดีๆก่อนสิ ท่านน่ะกินน้ำที่ต้นน้ำนะ และอย่างนี้แกะน้อยจะทำน้ำขุ่นได้ยังไง
ข้าบอกว่าเจ้าผิด เจ้าก็ต้องผิด
ฉันไม่ผิด จะให้ยอมรับผิดได้ยังไง คุณหมาป่าไม่มีเหตุผลเอาซะเลย
โอ๊ย ข้าไม่สนใจแล้ว แต่ตอนนี้ข้าหิวจนตาลายไปหมดแล้ว เจ้าต้องตกเป็นอาหารของข้า ว่าแล้วเจ้าหมาป่าอันธพาลก็กระโดดใส่ลูกแกะน้อยเพื่อจับกินเป็นอาหาร เจ้าลูกแกะน้อยวิ่งหนีและร้องไห้เรียกแม่ลั่นป่า ทันใดนั้นเองมีสิงโตเจ้าป่ากระโดดมาบังตัวลูกแกะเอาไว้ หยุดเดี๋ยวนี้นะเจ้าหมาป่า อย่าทำแกะน้อยไม่มีทางสู้ตัวนี้นะ ถ้าเจ้าหมาป่าไม่ยอมไป ข้าสิงโตเนี่ยแหละจะจับเจ้ากินเป็นอาหารเอง เจ้าหมาป่ากลัวจึงจากไป ฝ่ายเจ้าแกะน้อยก็ร้องไห้ไม่หยุด เงียบได้แล้ว เจ้าหมาป่ามันวิ่งหนีไปแล้ว เจ้าปลอดภัยแล้วแหละ หลังจากนั้นเจ้าแกะน้อยก็ไม่หนีออกไปไหนไกลๆอีกเลย
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนชั่วมักหาข้อแก้ตัวให้กับตนเองได้เสมอ